กดเลย อีกรอบหนึ่งค่ะ กดอีกรอบหนึ่ง กดเลยค่ะ ออนไลน์ เข้ามาแล้วกดอีกรอบหนึ่งถึงจะยืนยันราคานะลูกค้า ออนไลน์ค่ะ กดเลยขอบคุณมากค่ะ750,000มาแล้วขายให้เลยมากกว่าที่ฉันได้ค่ะ750,000ออนไลน์มาแล้วสู้ต่อไปราคาได้นะมากกว่าที่ฉันได้ค่ะ750,000 750,000เซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสองสู้ต่อเป็นราคาได้2,000เป็นราคาสู้ต่อไปได้2,010เป็นราคา754เซนบันสี่บาทเซนบันสี่บาทนับหนึ่งเซนบันสี่บาทนับสอง754,600ราคาเปลี่ยนล็อกค่ะ750,000ออกมาเซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสอง756,000 บาทราคาที่ลานประมูล58ราคาเปลี่ยนล็อกค่ะ758สู้ต่อไปต่อได้758เซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสอง758,000 บาทลูกค้า60ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ60ราคาเปลี่ยนเซนเบอร์เซนเบอร์เซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสอง760,000 บาทลูกค้าลานประมูลนับสามขายค่ะ
แต่ว่าขายที่ราคา760,000 บาทนะคะลานประมูลหมายเลข